คุณกำลังทำอะไรอยู่?ฉันทำดีคุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมกับคำถามที่คุณถามฉันเสมอ?แน่นอนฉันจะช่วยคุณได้อย่างไร?ฉันพูดภาษาไทยฉันควรพูดภาษาอังกฤษไหม?โอเคขอเริ่มกันเลยแม่รู้ไหมคะ?คุณรู้ไหม?นั่นคือใครคะ?ใครคือคนนั้น?เราจะไปไหนคะ?เราจะไปไหน? มันอยู่ไกลไหมคะ How far is it เราจะไปถึงที่นั่นยังไงคะ How can we get there มีอะไรเป็นอาหารเช้าคะ What is for breakfast หนูต้องอาบน้ำไหมคะ Do I have to take a bath พ่ออยู่ไหนคะ Where is Daddy แม่เห็นของเล่นหนูไหมคะ Have you seen my toy แม่จะไปตลาดไหมคะ Are you going to the market หนูขอไปด้วยได้ไหมคะ Can I come along? แม่อยากให้หนูช่วยไหมคะ Do you need my help? แม่แน่ใจเหรอคะ Are you sure? แม่พูดจริงหรือเปล่าคะ Are you serious? แม่ล้อหนูเล่นหรือเปล่าคะ Are you kidding me? หนูขอดูการ์ตูนได้ไหมคะ Can I watch cartoons? หนูขอเล่นโทรศัพท์แม่ได้ไหมคะ Can I use your phone? เสร็จหรือยังคะ Are you done yet หนูไปได้หรือยังคะ Can I go now Wow you did great Thank you so much Anytime mommy bye bye Have a good day Okay I'm a clown go, Whoa whoa t don't wash a n d s, so <S Let mommy see your hand I uh -huh.